และพลาดไม่ได้นะครับสำหรับใครที่มา ergotrend นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ ergotrend เนี่ยมีชื่อเสียงเรื่องเก้าอี้ยังไม่พอนะครับก็ยังมีเตียงนะครับที่นอนแล้วก็อุปกรณ์ bedding อีกมากมายนะครับแล้วก็ที่นี่นะครับก็จะมีหมอนเพื่อสุขภาพหลักๆของเรานะครับขนยกขบวนกันมาแบบเต็มๆมีรุ่นอะไรกันบ้างนะครับที่นี่เรามาดูกันนี่ SoftPlus Gen 2ที่เราพูดถึงบ่อยๆนี่เป็นหมอนตัวใหม่นะครับที่เข้ามานะครับถ้าอยากได้2สัมผัสในหนึ่งเดียวนะครับตัวนี้ฝั่งเย็นสีฟ้าฝั่งนุ่มสีขาวนะครับนุ่มและอุ่นใครชอบแบบไหนเลือกเอาตามสบายเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหมอน HEXPERT HEXPERT เป็นยังไงด้านในก็จะเป็นซิลิโคนเจลนะครับรูปแบบรังผึ้งนะเดี๋ยว insert ให้ดูดีกว่านี่เป็นอย่างนี้ ก็จะมีสัมผัสที่นุ่มนะครับยืดหยุ่นนะไม่ร้อนแล้วก็ไม่รำคาญผิวไม่รำคาญหน้าอย่างที่ทุกคนคิดนะครับยังไงถ้าอยากสัมผัสตัวจริงก็มาดูได้เลยนะครับที่ ergotrend ทุกสาขานะครับต่อไปนะเป็นหมอนเพื่อสุขภาพแบบยิ่งยวดกันเลยทีเดียวยิ่งยวดเป็นยังไงนี่หมอนที่ออกแบบโดยนักกายภาพของ ergotrend ของเรานะครับก็จะมีดังด้านฝั่งสูงนะครับแล้วก็ฝั่งเตี้ยปรับระดับได้นะครับเป็นแบบนี้นะครับนี่มีเพิ่มให้อีก2แผ่นแผ่นละ1เซนนะครับใครที่ชอบระดับไหนเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูเลยดีกว่านะว่ามันมีระดับไหนกันบ้างนะมีตั้งแต่8เซนนะครับถึง11เซนนะเพิ่มแผ่นรองได้อีก2แผ่นนะครับบวกกันเข้าไปใครที่ชอบนอนหมอนสูงหรือหมอนเตี้ยนะครับคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายซื้อไปใช้หรือว่ามาลองทดสอบนอนดูกันได้นะครับที่ ergotrend ทุกสาขาเลยนะครับนี่เรื่องของเตียงเราก็มีครบนะ